ก้อยสไบนางยั่วๆจ้า สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอก็จะพาทุกคนมากินก้อยสไบนางหรือว่าลาบผ้าขี้ริ้วนั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะมาพร้อมกับผักแบบจุกๆกันเลยทีเดียวค่ะ มีหลากหลายอย่างกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสลัดแรดิชค่ะมะเขือม่วงมะเขือเปราะอ๋อไม่ใช่ อันนี้คือมะเขือพวงค่ะ แล้วก็มี กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ แล้วก็จะมีใบบัวบกด้วยค่ะ หอมแขกค่ะ แล้วก็พริกหยวกแตงกวา มีเยอะมากค่ะทุกคนค่ะมาเป็นสวนกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ก่อนที่จะไปกินก้อยสไบนางแบบแซ่บๆเยอะๆไอ้ก็มีของดีมาให้ทุกคนดูด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ค่ะทุกคนค่ะสำหรับใครที่ชอบทานอาหารมื้อหนักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุฟเฟ่หมูกระทะลาบก้อยซอยแซ่ค่ะพี่น้องค่ะไอมีสมุนไพรดีๆมาแนะนำทุกคนนะคะ ก็คือสมุนไพรดีท็อกลำไส้ค่ะ สมุนไพรช่อฟ้านะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดค่ะ1ซองราคาเพียง150 บาทเท่านั้นค่ะ สามารถทานได้ 2-3 อาทิตย์กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับวิธีทานก็ไม่ได้ยุ่งยากค่ะ ก็คือเพียงนำไปต้มใส่น้ำเปล่าน้ำสะอาด 3.5 ลิตรต่อ1ซองนะคะ ต้มเสร็จรอให้เย็นแล้วก็กรอกใส่ตู้เย็นเลยค่ะ สามารถเก็บไว้ทานได้ 2-3 อาทิตย์ค่ะสำหรับวิธีทานนะคะก็คือเพียงทานวันละ1แก้วกาแฟค่ะสำหรับใครที่ธาตุหนักไอแนะนำให้บีบมะนาวใส่ด้วยนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีค่ะ ในส่วนของสรรพคุณก็คือโดดเด่นกันเลยทีเดียวค่ะ ในเรื่องของดีท็อกลำไส้ช่วยเร่งระบบขับถ่ายค่ะขับล้างสารพิษนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าคลี่คล่องพุงยุบนั่นเองค่ะทุกคนค่ะสำหรับใครที่ชอบทานอะไรแบบแล้วไม่ค่อยย่อยแบบนี้ค่ะไอแนะนำสมุนไพรตัวนี้เลยค่ะ ดีจริงๆค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเขามีในส่วนช่วยของเรื่องริดสีดวงทวารหนักค่ะ บอกได้เลยว่าราคาหลักร้อยแต่สรรพคุณหลักล้านแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะ สมุนไพรช่อฟ้าค่ะ1ซองราคาเพียง150 บาทเท่านั้นค่ะ ของดีบอกต่อเยอะๆจ้า อร่อยมากทุกคนค่ะ มะเขือพวงค่ะ อร่อย มีเอ็นแก้วมาด้วยนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ก้อยแบบบ้านๆลาบแบบบ้านๆค่ะทำเองค่ะ อร่อยมาก สำหรับใครที่ อยากกิน พวกสไบนางหรือว่า ผ้าขี้ริ้วที่เขาขายแบบนี้นะคะสีขาวๆ ก็ต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็ ทำให้สุกๆเลยนะคะบางทีเขาอาจจะแช่สารมาเนาะทุกคน สารฟอกขาวอะไรแบบเนี้ย ใบบัวบก สมุนไพรไทยเลิศ กระเจี๊ยบค่ะ ทุกคนค่ะ ผักเยอะจนไม่รู้ว่าจะกินหมดไหม ไม่รู้ว่าจะกินครบทุกอย่างไหม เอ็นแก้วก็จะมีความลื่นค่ะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะ หอมแขกแก้หวัดค่ะ ขึ้นจมูกเหมือนวาซาบิเลยค่ะ เอ็นแก้วอร่อยมากทุกคนค่ะ ยิ่งเอาไปทำแบบ ต้มแซ่บอย่างเงี้ยยิ่งอร่อย มีความสุขเวลาได้กินอาหารอิสาน ได้กินอาหารบ้านเกิดตัวเอง ไอ้ว่าไอ้กินผักเยอะกว่ากิน ก้อยสไบนางอีก แซ่บค่ะทุกคนค่ะถึงใจมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะทุกคนค่ะ สมุนไพรช่อฟ้าค่ะ ดีต่อระบบขับถ่าย ช่วยดีท็อกลำไส้ สำหรับใครที่แบบว่า ชอบกินอาหารมื้อหนักแบบนี้ค่ะ ขับถ่ายยากแนะนำสมุนไพรตัวนี้เลย1 ซอง 150 บาทบอกได้เลยว่าคุ้มมาก สามารถทานได้ 2-3 อาทิตย์กันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่ากินแค่ วันละแก้วกาแฟก่อนนอนตื่นขึ้นมาแบบ คลี่คล่องนะทุกคนค่ะ ไม่อึดอัดท้อง ครั้งแรกไอ้ก็ไม่เชื่อ ว่ามันดีจริงค่ะ แต่พอไป น้องๆเขาแนะนำให้ลองกินดูว่าพี่ไอซ์แบบชอบกินอาหารตอนดึกๆอย่างเงี้ย ลองกินตัวนี้ดูคือมันดีจริงๆ ก็เลยแบบว่าติดใจอยากเอามารีวิวต่อทุกคน ไม่เป็นอันตรายค่ะเพราะว่า สมุนไพรล้วนๆค่ะ แต่ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะทุกคนค่ะ แต่แค่มีส่วนช่วยเหมือนกับว่า เราขับถ่ายปกติแบบเนี้ยน้ำหนักเราก็ลดลง วันไหนเราไปทานอาหารมื้อหนักมาแบบ พวกบุฟเฟ่เนาะอย่างเช่นเนื้อแบบเนี้ยเหมือนกัน ที่มันย่อยยากๆนะ กินสมุนไพรตัวนี้ คือเช้ามาแบบโล่ง โล่งเลยค่ะทุกคนค่ะ มีรสชาติหวานค่ะทานง่าย ไม่เหม็นค่ะ อร่อย ยิ่งคนที่ชอบกินผัก ที่มีกากใยอาหารเยอะๆอยู่แล้ว ยิ่งเห็นผลเร็วแต่สำหรับใครที่แบบดื้อยาอะไรแบบเนี้ย ธาตุหนัก แนะนำให้บีบมะนาวใส่แก้วก่อนทานนะคะ บีบมะนาวลงไปค่ะ ทานได้2-3 อาทิตย์ก็คือ ต้มครั้งเดียวเปลืองแก๊สแค่ครั้งเดียวค่ะ แล้วก็กรอกใส่ขวด แช่เย็น กินได้นาน1 ซอง ใช้น้ำ2-3 ลิตร 3.5 ลิตรพูดผิดค่ะ ไม่แนะนำให้ทุกคนไปกินพวก ยาลดน้ำหนักที่มีสารอันตรายต่างๆนะคะ กินสมุนไพรดีกว่าค่ะปลอดภัยดีค่ะ ทุกคนอร่อยมาก มีขมิ้นขาวต้านโรคด้วยค่ะ หอม อร่อย ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ สมุนไพรช่อฟ้าค่ะทุกคนค่ะ1ซองราคาเพียง150 บาทค่ะ สามารถทานได้ 2-3 อาทิตย์กันเลยทีเดียวค่ะ ของดีต้องบอกต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ไอขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย